สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่การนำเสนอผลงานนะครับ จากการศึกษาชุมชนในหัวข้อที่มีชื่อว่า
ค่ายสุขใจพอเพียงค่ะ ค่ะ และสำหรับความประทับใจของนักศึกษาเหล่าที่ไปเข้าค่ายด้วยกันนะคะ ก็คือ จะเริ่มจากการเดินเข้า ดินแดนแห่งความพอเพียงนะคะ เราได้เห็นทุ่งนาที่อุดมสมบูรณ์นะคะ และจะมีปลายฝนนิดนึง
เราไปวันฝนตกไง
ใช่ไปวันฝนตกนะคะ
<laughs> ได้บรรยากาศทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ แฉะแฉะแต่ก็ รู้สึกว่าได้เดินเข้าแล้วรู้สึกว่ามีความสุขอะค่ะ
เป็นดินแดนที่มีความอบอุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พอเดินเข้าถัดไปจากทุ่งนาก็จะเป็นเขาเรียกว่าศาลาเนาะ
หอคุณนะครับ
ใช่ค่ะหอคูณเป็นสถานที่ที่จะมีทั้ง ศูนย์เทคโนโลยีอยู่ในนั้น แล้วก็มีโรงกับข้าว มีที่พักพิงใจมี
<laughs> มีทั่วเป็นทุกอย่างนะครับที่เราศึกษาในหัวข้อของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับ
หลายๆอย่าง ใช่ ใช่ค่ะ และพอเราเข้าไปแล้วปุ๊บ เราจะได้รับความเป็นกันเองจากคุณป้าคุณน้าคุณอาจากที่นู่น
ครับประทับใจมากนะครับเพราะว่าเหมือนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะครับแต่ว่าเราไปเขาต้อนรับเราเหมือนญาตินะครับทุกคนในนั้นก็จะเรียกคุณน้าคุณอา
ใช่ค่ะ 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 ใช่
คุณยายกันนะครับจะเป็นญาติกันหมดทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณน้าคุณอานะคะ ต้อนรับเราด้วยการยกมือไหว้ค่ะ
ครับ
คือเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่
เป็นที่ ประทับใจมาก
พวกเราประทับใจมากค่ะ
ครับ
พอเดินเข้าไปแล้วคุณน้าก็บอกว่าเชิญทางนี้เลยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ เราดีใจมากที่พวกคุณได้มาเยี่ยมพวกเราค่ะ
ครับ
จะเป็นกิจกรรมแบบนี้ สังเกตนะคะว่าจะเป็นทุกๆทุกๆวันและตลอดถ้ามีคนมา
ครับ
เนาะคุณต้าเนาะ
เอาเป็นว่าเราไปสัมผัสกับบรรยากาศในวันนั้นดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
ครับขอเชิญรับชมครับ
เป็นบุญนะครับทุกคนคนมีบุญมาเกิดบุญนะครับ ตอนนี้เนี่ย
ไทยนิรักสงบ แต่ที่รบไม่ขา จะไม่
อะไรนะ
บนเนื้อที่กว่า 90 ไร่ ภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นที่ตั้งของชุมชนฝึกฝนเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนที่ถ่ายทอดประสบการณ์และวิถีชีวิตในรูปแบบของความพอเพียง ตลอด 24 ชั่วโมงในค่ายสุขใจที่พอเพียง พวกเราได้รับความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ เช่น การทำปุ๋ยชีวภาพ ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้จะเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมด ลดการใช้สารเคมี และสร้างสมดุลให้กับธรรมชาติอีกทางหนึ่ง
สวัสดีค่ะ นี่คือแปลงเกษตรนะคะ ที่พวกเราได้มาลงมือปฏิบัติจริงนะคะ และตอนนี้ขั้นตอนของเราก็คือการทำหน้าดินให้สม่ำเสมอพร้อมที่จะการปลูกผักบุ้งนะคะ
ลงแปลงเกษตร เป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเราได้รับประสบการณ์จริง ปลุกจิตสำนึกให้พวกเรารู้ถึงความยากลำบากในการทำกสิกรรม ตระหนักถึงประโยชน์ของทรัพยากร และรู้จักประหยัด พบสมณะและสิกขมาศเป็นกิจกรรมที่ทำให้ซึมซับคุณธรรม จริยธรรม ในมุมมองที่แตกต่าง สร้างความสนใจและเป็นที่ชื่นชอบของพวกเรา
นั่นแหละ คือพลังงานแห่งรังสีอำมหิตกิเลสมันครอบงำมามีรังสีอำมหิตออกมาเป็นพลังงานใช่ป่ะ
ครับ
เธอสัมผัสได้เลยเฮ้ย
ไม่ยาก
เวลาหมามันจะกัดเธอจะเห็นรังสีอำมหิตไหม
ครับ
เห็นไม่เห็น
เห็นครับ
เธอวิ่งหนีมันก่อนใช่ป่ะ
ไม่วิ่งครับยืนเลยครับ
เห็นตามันใช่ป่ะ ใช่ป่ะตามันบ่งบอกรังสีอำมหิตมาเลยใช่ไหม ตามันโปนออกมาเลยอ่ะสังเกตดิ เวลาเหมือนกันเธอโกรธอ่ะรังสีอำมหิตจะออกนอกตัวเธอ และหน้าตาเธอจะไม่เหมือนคนธรรมดาที่เธอเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เธอลองให้เพื่อนถ่ายรูปเธอไว้นะเวลาเธอโกรธเนี่ยก็มีกล้องอันนี้ไว้อะ
กองมึงแล้วครับ
และโกรธก็โกรธ
ไม่มีละโกรธมานั่งยิ้มอ่ะ
การเรียนรู้และสัมภาษณ์ทำให้พวกเราได้รับข้อคิดและแนวทางในการดำเนินชีวิตจากผู้ใหญ่ในชุมชน และนักศึกษาสาขาเศรษฐกิจพอเพียง นับเป็นโอกาสอันดีที่ได้นำแนวคิดนั้นมาเปรียบเทียบกับไดอารี่ที่เราได้เขียนและบันทึกเอาไว้
นี่คือความประทับใจของเรานะครับที่เราได้ลงไปศึกษานะครับชุมชนฝึกฝนเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเรานี่เองนะครับ
ค่ะใกล้ๆเองนะคะค่ะและสำหรับการ นำเสนอของพวกเราในครั้งนี้นะคะ พวกกลุ่มพวกเรานะคะหวังว่า สิ่งที่ อาจจะเป็นภาพหรือการประมวล
ประมวลสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้มันจะเป็นเวลาอันสั้นนะคะแต่มันยังอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดเลยอะค่ะและพวกเรากลุ่มพวกเรานะคะหวังว่า
ครับ
สิ่งที่พวกเราได้ นำเสนอให้กับพี่ๆหรือตัวเองหรือ
ใครก็ตามที่รับชมวิดีทัศน์นะครับชุดนี้
ใครก็ตามที่ได้ชมใช่ค่ะ ค่ะจะเกิดเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆเพื่อเปิดแรงบันดาลใจเพื่อเปลี่ยนความคิดของคนเราได้นะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้น
ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
ไม่ได้ยากเลยนะคะ
สุขใจที่พอเพียงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ